เปลี่ยนแม็กขอบ20พร้อมยัง
โห ซื้อรถใหม่ให้เมียเหรอเนี่ย โห รถมึงนี่สวยนะเนี่ย
คนมีเงินสักอย่างอ่ะมันก็ต้องซื้อรถแพงๆให้เมียสิวะ เออว่าแต่มึงมีเรื่องอะไรจะปรึกษากูวะ
พอดีกูได้ข่าวมาว่าตอนนี้บริษัทพี่ฟู่อะ ประสบปัญหาด้านการเงินอย่างหนัก ตอนนี้ติดหนี้อยู่หลายเจ้าเลย พี่ฟู่แกก็ช่วยเหลือเราสองคนมาไม่น้อย กูกะว่าจะมาปรึกษากับมึง เราสองคนคนละนิดคนละหน่อย ก็น่าจะช่วยพี่ฟู่พยุงบริษัทไปได้
นี่มึงจะบ้าอะไรหยง กูไม่มีเงินพอช่วยใครได้หรอก ถึงกูมีกูก็ไม่ช่วย และอีกอย่างกูจะบอกอะไรมึงให้นะหยง มึงอย่าไปยุ่งเรื่องคนอื่นให้มันมากนัก กูได้ข่าวมาว่า พี่ฟู่รอบนี้เจอสิ่งหนักเหมือนกัน กูก็เลยรีบเอาเงินที่มีไปซื้อรถให้เมียกูหมด ฉะนั้น ตอนนี้เงินกูหมดแล้วกูหมดแล้ว
เฮ้ย จิตใจมึงทำด้วยอะไรวะ พี่ฟูเคยช่วยมึงมาเท่าไหร่ มึงลืมได้ไง
เชิญครับ
อ้าวเว้ย
พี่ฟู่ผมเดือดร้อนอ่ะพี่ช่วยผมหน่อยสิ
เองเอาเท่าไหร่อ่ะ
100,000
อ่ะพี่200,000นะ ถ้าไม่พอยังไงก็มาบอกพี่
ขอบคุณมากครับพี่ พี่ฟู่ครับ ผมขอยืมรถพี่ใช้สัก2-3 วันหน่อยได้ไหมครับ
ได้สิ อ่ะ น้ำมันพี่เพิ่งเติมมาเองเองขับรถระวังด้วยล่ะ
ขอบคุณครับ
มึงเอากุญแจมาเลยนะกูไม่เปลี่ยนกับมึงละ ไปเถอะที่รัก
อ้าวอยู่เองเหรอ
ใช่ครับพี่
เข้ามานั่งก่อนแล้วมาดื่มชากัน
ไม่นั่งแล้วครับพี่ ผมแค่แวะมาเยี่ยมพี่เฉยๆ เดี๋ยวก็ไปละ
นั่งก่อน เองมีอะไรก็ว่ามา
เปล่า ผมแค่ผ่านมาทางนี้พอดี ก็เลยแวะมาหาพี่อ่ะ
ได้ข่าวมาว่า ช่วงนี้อู่รถเงียบๆนี่ลูกค้าไม่ค่อยมีเหรอ
แม่พี่ฟู่ อู่รถมันก็รายได้เรื่อยๆอ่ะพอไปได้ไม่ขาดทุนก็พอละ แล้วพี่ล่ะ ช่วงนี้เป็นไงบ้าง
บริษัทพี่อ่ะ ก็ไปได้ดี ลูกค้าก็เยอะขึ้นเรื่อยๆไอ้หยง มึงมีอะไรพี่ช่วย ก็พูดมาเลยนะไม่ต้องเกรงใจ
ไม่มีอะไรจริงๆ ผมก็แค่ผ่านมาแถวนี้แล้วก็คิดถึงพี่ ก็แค่นั้นเอง
ไอ้หยง เอ็งกับพี่กับกุ้ยเนี่ย เราเล่นด้วยกันมาตั้งแต่ตอนเด็กๆโตมาด้วยกัน ถ้าเอ็งคิดจะมาเล่นลิ้นกับพี่นะ พี่ไม่ไว้หน้าเองนะเว้ย
โอเคโอเค งั้นเดี๋ยวผมขอกลับก่อนนะ
ไอ้หยง มีอะไรก็บอกพี่มาตรงๆเอ็งไม่เข้าใจเหรอ
พี่ฟู่ ผมแค่อยากช่วยพี่บ้างอะ
นี่สิเพื่อนแท้ที่รู้ใจ